ประวัติอริสโตเติล อริสโตเติลนักปรัชญาชาวกรีกมีส่วนสำคัญและยั่งยืนต่อความรู้ของมนุษย์เกือบทุกด้าน ชีวิตในวัยเด็กของอริสโตเติล อริสโตเติลเกิดเมื่อ 384 ปีก่อนคริสตกาลในเมืองสตากีราทางตอนเหนือของกรีซ บิดามารดาของเขาทั้งสองคนเป็นสมาชิกของครอบครัวแพทย์แผนโบราณและบิดาของเขานิโคมาคุสดำรงตำแหน่งแพทย์ในราชสำนักของกษัตริย์อมินตัสที่ 3 แห่งมาซิโดเนียพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก และเขาน่าจะได้รับการเลี้ยงดูที่บ้านของครอบครัวในสตากีราเมื่ออายุ 17 ปีเขาถูกส่งไปเอเธนเพื่อลงทะเบียนเรียนในเพลโตอะคาเดมีเขาใช้เวลา 20 ปีในฐานะนักเรียนและครูในโรงเรียน เมื่อเพลโตเสียชีวิตในปี 347 การควบคุมของสถาบันก็ส่งต่อไปยังหลานชายของเขาสตุซิพุสอริสโตเติลออกจากเอเธนไม่นานหลังจากนั้นแม้ว่าจะไม่ชัดเจนว่าความคับข้องใจที่สถาบันหรือปัญหาทางการเมืองอันเนื่องมาจากความสัมพันธ์ของชาวมาซิโดเนียในครอบครัวของเขาทำให้เขาต้องรีบออกไปหรือไม่เขาใช้เวลา 5 ปีบนชายฝั่งของเอเชียไมเนอร์ในฐานะแขกของอดีตนักเรียนนอที่เอโซสและเลสเบสที่นี่เป็นที่ที่เขาดำเนินการวิจัยบุกเบิกด้านชีววิทยาทางทะเลและแต่งงานกับภรรยาของเขาพิติอัสซึ่งเขามีลูกสาวคนเดียวด้วยกันชื่อพิติอัสด้วยในปี 342 อริสโตเติลถูกเรียกตัวไปยังมาซิโดเนียโดยกษัตริย์ฟิลิปที่ 2 เพื่อสั่งสอนพระราชโอรสของพระองค์ซึ่งก็คืออเล็กซานเดอร์มหาราช
ทุกครั้งที่จักรพรรดิอเล็กซานเดอร์มหาราชผู้เป็นศิษย์ของอริสโตเติลพิชิตดินแดนใหม่ๆได้ อริสโตเติลก็จะได้รู้จักรูปแบบการปกครองของดินแดนใหม่แห่งนั้นด้วยเสมอ อริสโตเติลพบว่าทุกนครหรือทุกอาณาจักรที่เขารู้จักล้วนมีรูปแบบการปกครองที่สามารถจำแนกออกได้เป็น3ประเภทใหญ่ๆคือ 1. ปกครองโดยคนคนเดียว 2. ปกครองโดยคณะบุคคลกลุ่มเล็กๆ 3. ปกครองโดยมหาชน อริสโตเติลสงสัยว่าในบรรดาการปกครอง3ประเภทนี้ การปกครองประเภทไหนดีที่สุด เขาจึงค้นคว้าต่อไป จนพบว่าไม่มีแบบไหนดีที่สุด บางแคว้นปกครองโดยคนคนเดียวแล้วรุ่งเรือง บางแคว้นกลับตกต่ำบางแคว้นปกครองโดยคณะบุคคลแล้วมั่นคง บางแคว้นกลับสั่นคลอน บางแคว้นปกครองโดยมหาชนแล้วสงบสุข บางแคว้นกลับวุ่นวาย ในที่สุด อริสโตเติลก็พบว่าเป้าหมายของการปกครองต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดความดีหรือเลวของการปกครองในขั้นสุดท้าย นั่นคือ การปกครองโดยคนคนเดียว คนกลุ่มเล็กๆ หรือมหาชนเหล่านั้น หากปกครองโดยมีเป้าหมายเพื่อประชาชน นครหรืออาณาจักรก็จะรุ่งเรือง แต่หากปกครองโดยมีเป้าหมายเพื่อผลประโยชน์ของตัวผู้ปกครอง นครหรืออาณาจักรก็จะตกต่ำ ดังนั้นเมื่อเอาการปกครองทั้ง3ประเภทมาแยกออกเป็น ปกครองเพื่อประชาชนกับปกครองเพื่อตนเอง อริสโตเติลก็เลยได้สร้างทฤษฎีการปกครอง6แบบขึ้นมา 2แบบแรก เป็นการปกครองโดยคนคนเดียว ไม่ว่าคนคนนั้นจะขึ้นสู่อำนาจโดยสายเลือดหรือโดยวิธีอื่น อาจเรียกการปกครองโดยคนคนเดียวนี้ว่า ราชาธิปไตยหรือ monarchy ซึ่งราชาธิปไตยที่ผู้ปกครองเป็นคนฉลาดและปกครองเพื่อประชาชน จะเรียกว่าระบอบราชาปราชญ์หรือ Philosopher King ส่วนราชาธิปไตยที่ผู้ปกครองทำการปกครองเพื่อตัวเอง จะเรียกว่าระบอบทรราชหรือ Tyranny ทั้งนี้การปกครองโดยคนคนเดียวมีข้อดีก็คือ การตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาด แต่มีข้อเสียคือ หากผู้ปกครองคนนั้นไม่ได้เฉลียวฉลาดเยี่ยงราชาปราชญ์การตัดสินใจต่างๆย่อมขาดความรอบคอบ 2แบบต่อมาเป็นการปกครองโดยคนกลุ่มเล็กๆ ข้อดีของการปกครองแบบนี้คือรอบคอบมากขึ้น แต่ข้อเสียคือเด็ดขาดและรวดเร็วน้อยลง ซึ่งการปกครองโดยคนกลุ่มเล็กๆที่เป็นชนชั้นสูงผู้เฉลียวฉลาด ฉลาดเพราะได้รับการศึกษาที่ดี โดยมีเป้าหมายของการปกครองเพื่อประโยชน์ของประชาชน จะเรียกว่าระบอบอภิชนาธิปไตยหรือ aristocracy ส่วนระบอบที่คนกลุ่มเล็กๆทำการปกครองเพื่อตัวเอง จะเรียกว่าระบอบคณาธิปไตยหรือ oligarchy สองแบบสุดท้ายเป็นการปกครองโดยมหาชน ข้อดีของการปกครองแบบนี้คือรอบคอบที่สุด และลดแรงกดดันจากความต้องการมีส่วนร่วมในการปกครองของประชาชนให้ผ่อนคลายลง แต่มีข้อเสียคือ การตัดสินใจล่าช้าอาจเกิดความวุ่นวาย และได้ผู้ปกครองที่ด้อยความรู้ เพราะขึ้นชื่อว่ามหาชนย่อมประกอบด้วยคนโง่มากกว่าคนฉลาดอยู่แล้ว ซึ่งการปกครองโดยมหาชนที่มีเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยรวม จะเรียกว่าระบอบ polity ส่วนการปกครองโดยมหาชนที่แต่ละคนมีเป้าหมายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยหรือ democracy สำหรับเพลโตผู้เป็นอาจารย์ ซึ่งเป็นนักเหตุผลนิยม เพลโตมองว่าระบอบการปกครองที่ดีที่สุดก็คือราชาปราชญ์เพราะคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการถูกปกครองโดยคนคนเดียวที่ฉลาดสุดๆ และทำเพื่อประชาชน แต่อริสโตเติลผู้เป็นศิษย์ซึ่งเป็นนักประจักษ์นิยม เห็นจุดด้อยของราชาปราชญ์ตรงที่ มันยากที่จะเกิดขึ้นในโลกจริงได้ อริสโตเติลจึงเชื่อว่าระบอบการปกครองที่เกิดขึ้นได้ในโลกความจริงอย่างอภิชนาธิปไตย หรือโพลิตี้นั้นดีกว่าราชาปราชญ์ และระหว่างสองแบบนี้ อริสโตเติลมองว่าอภิชนาธิปไตยจะคงทนกว่า เพราะการพร้อมใจกันปกครองเพื่อประโยชน์ของประชาชน ในหมู่คณะเล็กๆ ย่อมรักษาความเห็นตรงกันเอาไว้ได้ง่ายกว่าในหมู่มหาชน ระบอบอภิชนาธิปไตยจึงมีเสถียรภาพมากกว่าระบอบโพลิตี้ เหนือกว่านั้น อริสโตเติลยังเชื่อมโยงแนวคิดเรื่องจิตของนครของเพลโต เข้ามาในทฤษฎีการปกครอง 6 แบบของเขาด้วยว่า จิตที่กล้าหาญจะผลักดันให้ผู้ปกครองกล้าที่จะฉายเดี่ยวมากขึ้น จิตที่ทรงปัญญาจะผลักดันให้ผู้ปกครองห่วงใยประชาชน ส่วนจิตที่เปี่ยมแรงปรารถนาจะผลักดันให้ผู้ปกครองเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ฉะนั้นการปกครองทั้ง 6 แบบจึงก่อเกิดขึ้นจากส่วนผสมทางศีลธรรมทั้ง 3 แบบนี้ที่อยู่ในใจผู้ปกครอง นั่นคือ 1. ผู้ปกครองที่มีปัญญาและความกล้าสูง จะก่อกำเนิดระบอบราชาปราชญ์ 2. ผู้ปกครองที่มีความปรารถนาและความกล้าสูง จะก่อกำเนิดระบอบทรราช 3. ผู้ปกครองที่มีปัญญาสูงแต่มีความกล้ากลางๆ จะก่อกำเนิดระบอบอภิชนาธิปไตย 4. ผู้ปกครองที่มีความปรารถนาสูง แต่มีความกล้ากลางๆ จะก่อกำเนิดระบอบคณาธิปไตย 5. ผู้ปกครองที่มีปัญญาสูงแต่มีความกล้าต่ำ จะก่อกำเนิดระบอบโพลิตี้ และ 6. ผู้ปกครองที่มีความปรารถนาสูงแต่มีความกล้าต่ำ จะก่อกำเนิดระบอบประชาธิปไตย การปกครองทั้ง 6 แบบของอริสโตเติลนี้ นอกจากจะกลั่นกรองมาจากระบอบการปกครองที่มีอยู่จริงหลายที่ในโลก ยังสั่งสมมาจากประวัติศาสตร์การปกครองของนครรัฐกรีกต่างๆเองด้วย